สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เย็นนี้นะครับ เราจะมีฟุตบอลให้ชมเป็นคู่สำคัญ 2 คู่เลยนะครับ คู่แรกเนี่ยจะเริ่มต้นขึ้นเวลา 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นตามเวลาที่บ้านเรานี่แหละฮะ ระหว่างทีมชาติจีนนะครับ ได้บุกไปเยือนทีมชาติเกาหลีใต้ที่กรุงโซลนะฮะที่สนามโซลเวิลด์คัพสเตเดียม เริ่มคิกออฟกันเวลา 6 โมงเย็นครับ ช่องทางการชมนะฮะเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้แล้วกันนะครับมีเพื่อนมาบอกเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยฮะว่า มีช่องไหนบ้างที่เป็นช่องของทีวีจีนนะฮะแล้วก็ทีวีของเกาหลีเนี่ยเขาถ่ายทอดสด เราลอง search หานะครับในอินเทอร์เน็ตลองเข้าไปชมการถ่ายทอดสดดูนะครับ น่าจะมีฟรีให้เราดูได้ ก็ลุ้นกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมชาติจีนนะฮะแมตช์นี้อู่เล่ยลงได้ เราก็รอดูว่าภาพที่ออกมาเมื่อวานนี้ที่อู่เล่ยเนี่ยใช้ผ้าพันหัวเข่าไว้เป็นการบาดเจ็บจริงหรือว่าเป็นการ เล่นจิตวิทยาอะไรบางอย่างแต่ที่จริงแล้วนะครับ นักเตะในระดับนี้ถ้าเจ็บก็คงเจ็บจริงแหละครับแต่การพันหัวเข่าแบบนั้นไม่แน่ใจว่าเป็นอาการบาดเจ็บนะฮะหรือเป็นการพันเพื่อเซฟหัวเข่าผมก็ไม่แน่ใจนะ อยู่ในการฟิตเนสอยู่ในการออกกำลังเนี่ยมี ผ้าพันหัวเข่าไว้เนี่ยนะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่ครับนี้นะทีมชาติจีนเนี่ย มีเงินอัดฉีดนะถ้าเกิดสามารถเอาชนะทีมชาติเกาหลีได้เนี่ย100 ล้านหยวนนะครับ หรือเทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณ500 ล้านบาทถ้าเกิดทีมชาติจีนนะเอาชนะทีมชาติเกาหลีในบ้านได้เนี่ย นะครับมหาเศรษฐีของจีนนะเขาจะอัดฉีดทันทีครับ500 ล้านบาทหรือ100 ล้านหยวน แต่ที่จริงแล้วเนี่ย แค่เพียงเสมอเนี่ยจีนก็เข้ารอบแล้ว แต่นะครับเงื่อนไขอยู่ที่การเอาชนะเกาหลี ซึ่งเป็นเรื่องที่สมควรกับตัวเงินเหรอครับเพราะว่าการที่จะไปบุกเอาชนะเกาหลีที่บ้านได้ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ สมราคาแล้วครับ500 ล้านบาทเนี่ยถ้าจีนทำได้นะครับ เราก็รอดูนะครับคงจะมันน่าดูนะฮะเพราะว่าการแข่งขันคู่นี้จะเริ่มก่อนของเราเนี่ยประมาณ1 ชั่วโมงครึ่ง เราคงได้ดูจนถึงครึ่งหลังนะครับกว่าทีมชาติไทยจะลงเตะกับทีมชาติสิงคโปร์ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ในเวลาทุ่มครึ่งนะฮะ ตามเวลาในประเทศไทยถ่ายทอดสดนะครับคู่ทีมชาติไทยกับสิงคโปร์เนี่ยถ่ายทอดสดเวลา 19:30 น. 1 ทุ่มครึ่งนะฮะ ก็ชมได้นะครับทางไทยรัฐทีวี แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็ ทางแฟนเพจช้างศึกฟุตบอลไทยนะครับ ก็สามารถติดตามชมได้นะครับในคู่ที่2คู่แรกเนี่ยผมคิดว่านะทีมชาติจีนเนี่ย มีความหวังเดียวแหละครับ คือจะต้องเสมอเกาหลีอย่างน้อยนะครับ หรือไม่งั้นจะต้องเอาชนะให้ได้ แต่ว่าโอกาสที่เอาชนะเนี่ยผมคิดว่ามีน้อยถึงน้อยมาก แต่โอกาสเสมอก็ยังพอมีครับ แต่นะครับทั้งนั้นทั้งนี้มันขึ้นอยู่กับทีมชาติเกาหลีด้วย ซึ่งตอนนี้ทีมชาติเกาหลีประกาศออกมาชัดเจนครับ แม้กระทั่งเพื่อนๆเกาหลีนะครับ ก็ได้มาคอมเมนต์นะฮะไม่ว่าจะในช่องผมอะ ในช่องอื่นเหมือนกันครับ เท่าที่ผมเห็นเนี่ย แฟนบอลเกาหลีนะครับ เพื่อนชาวเกาหลีเนี่ย ได้มาให้ความมั่นใจครับ มาคอมเมนต์ให้กำลังใจทีมชาติไทย และทุกคนนะฮะบอกว่าทีมชาติเกาหลีเนี่ยจะ พิชิตทีมชาติจีน หรือเอาชนะทีมชาติจีนแน่นอนครับ เต็ม100%ซนฮึงมินอีคังอินลงเต็มเต็มพิกัดครับซูเปอร์สตาร์เกาหลีวันเนี้ย นะครับก็รอดูว่าทีมชาติจีนนะครับโดยโค้ชบันโกอีวานโควิดเนี่ย จะมีวิธีการอย่างไรนะครับที่จะได้ผลสกอร์ที่ว่าจะทำให้ทีมตัวเองเนี่ยสามารถผ่านเข้ารอบได้ คู่นี้น่าดูอย่างยิ่งครับผลของคู่นี้นะฮะมันจะส่งผลต่อคู่ที่ 2 คือทีมชาติไทย ที่จะลงสนามวันทุ่มครึ่งโดยตรงครับ ซึ่งตอนนี้นะครับคู่ที่ 2 ระหว่างไทยกับสิงคโปร์เนี่ย ตอนนี้บอกตรงครับ ผมมีอาการที่รู้สึกกระอักกระอ่วนยังไงก็ไม่รู้ครับสำหรับคู่ไทยกับสิงคโปร์ เพราะว่าการแข่งขันครั้งนี้มันเหมือน เราไม่ได้ตัดสินชะตากรรมตัวเองฮะ มันยังไปผูกพันอยู่กับคู่จีนกับเกาหลีครึ่งหนึ่งอะนะครับโดยผลแพ้ชนะนะครับ เกาหลีต้องชนะจีนเท่านั้นนะ ทีมชาติไทยถึงจะมีลุ้นในการแข่งกับสิงคโปร์ แต่มันก็ดีอย่างหนึ่งคือเราได้ดูคู่นี้ก่อนนะ มันก็ยังพอคลายใจไปนิดนึงนะฮะพอจะทราบผลคร่าวๆนะ กว่าจะถึงนาทีที่ทีมชาติไทยจะลงแข่งขันกับสิงคโปร์เนี่ย แต่อย่างไรเสียนะ ความรู้สึกครั้งนี้นะครับเพื่อนๆ มันไม่เหมือนกับทุกครั้งที่ทีมชาติไทยแข่ง ครั้งนี้เนี่ยชะตากรรมเราครึ่งหนึ่งไปแขวนอยู่กับคู่เกาหลีกับจีนจริงๆฮะที่กรุงโซล ดังนั้นเนี่ยนะครับ6 โมงเย็นนี้พลาดไม่ได้เลย นะครับ เราจะต้องติดตามคู่นี้ก่อน ส่วนทีมชาติสิงคโปร์นะครับ ที่จะเจอกับเราเย็นนี้เนี่ย ทางโค้ชโอคุระนะฮะ ที่เขาทำทีมนะสไตล์เขาก็คือ ไม่ใช่สไตล์อุดนะฮะ เป็นสไตล์ค่อนข้างที่จะเน้นมาสไตล์เขาคือเกมบุกนะครับ เป็นเกมบุก เขาก็ยังยืนยันเหมือนเดิมครับ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ลงคุมครั้งนี้เนี่ย ยืนยันมาแต่สิงคโปร์จนถึงวันจะแข่งนี่แหละ โอกุระยืนยันว่ามาครั้งนี้ไม่มีการจอดรถบัสครับ ไม่มีการจอดรถบัสไม่มีการอุดกับทีมชาติไทยแน่นอนครับ เปิดหน้าชน นะครับ เดินหน้าชนทีมชาติไทยแน่นอน อันนี้ชอบครับผมชอบเลย มาแบบนี้แหละครับ นี่แหละครับ เพื่อนเราสิงคโปร์เดินหน้าชนช้างศึกนี่แหละ ผมคิดว่าจะเป็นเกมที่มันเลยกับทีมชาติไทย นะครับเพราะว่าถ้าเล่นเกมบุกคงไม่สนุกแน่ครับ เปิดหน้าชนกันในแฟร์นี่แหละครับ เราจะได้รู้กันนะฮะว่าศักยภาพทีมชาติไทยมีแค่ไหน ทางด้านเกมรับและเกมรุก ก็หวังว่าเย็นนี้เราจะเห็นเกมบุกของสิงคโปร์ แล้วก็ทีมชาติไทยเองนะฮะทางด้านตัวผู้เล่นเนี่ยนะครับผมไม่ขอพูดแล้วกัน นะครับแต่อย่างไรเสียเนี่ยผมคิดว่าอิชิจะมีแผนการเล่นที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพให้กับกองหน้าของเราได้ เพราะว่าการแข่งขันครั้งนี้นะครับเราต้องการประตูอย่างน้อยก็3ประตูนะ4ประตูดีกว่าครับ3ประตูยังแพ้จีนนะผลต่างประตูได้เสีย3นี่คือเราตกรอบนะครับ จะต้องมีประตูถึง4แต่ถ้าคำว่าเราได้3ประตูก็ต้องหมายความว่าเกาหลีต้องชนะจีนด้วย ถ้าเกาหลีชนะจีน3ประตูก็เพียงพอครับ เป็นเบื้องต้น แต่ด้วยทั้งหลายทั้งปวงนี่แหละที่ผมพูดในคลิปที่แล้วว่าเพื่อศักดิ์ศรีของทีมชาติไทยเนี่ยครับไม่ว่าเกาหลีจะชนะจีนกี่ลูกนะครับ ทีมชาติไทยเราก็ควรจะยิงประตูให้ได้นะครับในจำนวนที่พอสมควรอย่างน้อยก็3ประตูแหละครับถ้าที่ผมมองดูนะ แต่ก็ยังว่าครับ ไม่ใช่ว่าสิงคโปร์เขาจะไม่ได้พกเท้ามานะครับในการเตะนะเขาไม่ได้มาแบบหลับหูหลับตาผ้าพันตาเตะนะครับอันนี้เราต้องเข้าใจ มันไม่ใช่ง่ายครับที่ยิงประตูคือทีมชาตินะฮะ ทีมชาติเพื่อนบ้านเราเนี่ยมันไม่ใช่ง่าย ที่ทีมชาติไทยจะชนะ3-0ได้เนี่ย โดยเฉพาะทีมในระดับสิงคโปร์เนี่ย วันดีคืนดีเขาก็เล่นดีนะครับสิงคโปร์ ถึงแม้ว่าในสถิติเขาจะแพ้เรามาตลอดส่วนใหญ่นะ แต่ว่าโดยความเป็นจริงแล้วเวลาสิงคโปร์ฮึดสู้ขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าก็น่ากลัวเหมือนกัน ดังนั้นการเอา ประตูที่มีชัยเหนือเขา3ประตูจึงไม่ใช่สิ่งที่ง่ายนัก แต่อย่างไรก็ตามแต่ครับผมพูดไปแล้วครับว่านักเตะไทยต้องเกินร้อยครับ ต้องบดขยี้สิงคโปร์อย่างเดียวต้องใช้คำว่าบดขยี้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าสิงคโปร์จะฮึดสู้เนี่ยเราต้องขยี้ให้ได้3นี่คือเวที่ต้องไปครับนี่คือสิ่งที่ต้องทำอย่างอื่นไม่ได้เลยครับแมตช์นี้นะครับจะมาปานีปาใสกันหรือจะบอกว่าสิงคโปร์เขาก็เล่นดีนะไม่ได้ครับ เดินทางมาขนาดนี้แล้วไม่รู้มากี่หมื่นไมล์แล้วครับในการเดินทางพบกับทีมระดับเอเชียมาตั้ง6เดือนแล้ว แล้วนัดนี้มันเป็นนัดสุดท้ายแมตช์ที่6 matchday ที่6ในรอบที่2การคัดเลือกฟุตบอลโลกเนี่ย เป็นแมตช์ตัดสินชะตากรรมอย่างแท้จริง เพื่อเกียรติยศศักดิ์ศรีทุกอย่างของทีมชาติไทยนี่แหละฮะ ต้องบดสิงคโปร์ได้อย่างน้อยก็3ลูกครับถึงจะสมศักดิ์ศรีนะ ถึงแม้ว่า เกาหลี เขาจะมีสกอร์เท่าไหร่กับจีนก็เรื่องของเขาครับ ก็ต้องขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณแฟนบอลเกาหลีทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนนะฮะถือว่าเป็นเพื่อนเลยเพราะว่า เกาหลีนะฮะแฟนบอลเกาหลีทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ย ไม่ว่าช่องใดก็ตามที่ผมเห็นเนี่ย ล้วนแล้วแต่มีความรู้สึกมีไมตรีจิตนะฮะต้องการเห็นทีมชาติไทยประสบความสำเร็จ และอยากจะเข้ารอบไปพร้อมกับทีมชาติไทยทั้งนั้นเลย ซึ่งผมรู้สึกว่า เป็นมิตรภาพที่งดงามนะครับ ระหว่างไทยกับเกาหลี ตรงนี้เองครับทำให้ผมรู้สึกว่าการกีฬาเนี่ย มันทำให้เกิดบรรยากาศดีๆขึ้นนะครับ ใน สิ่งที่เราควรจะมีสปิริตมีความตั้งใจ ถ้าเราไปในแนวทางที่เป็นมืออาชีพนะฮะหรือเป็นสากลแล้วเนี่ย การกีฬามันจะเชื่อมสัมพันธ์ทำให้เรามีความรู้สึกที่ดีต่อกันได้ครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ประเทศไหน ถ้าเกิดเกมกีฬาเราเนี่ยแข่งขันกันด้วย ความบริสุทธิ์ตั้งใจผมเชื่อว่านะ เหตุที่แฟนบอลเกาหลีเนี่ย ชื่นชมเรา และเราชื่นชมเกาหลี นะครับ ต่างคนต่างชื่นชมกันเนี่ยเพราะสปิริตครับ เพราะว่านักเตะนะฮะซูเปอร์สตาร์อย่างซนเฮงมินเนี่ย ทีมชาติเกาหลีเนี่ย ลงเล่นเนี่ยเขาเล่นด้วยเกมเขาเล่นด้วยสปิริตเขาเล่นด้วยน้ำใจในกีฬาครับ เขาเป็นมืออาชีพเขาเป็นทีมระดับโลกจริงๆครับ แล้วเราเองเนี่ยก็มีแฟนๆบอลไทยหลายคนนะ คนไทยหลายคนที่รักทีมชาติเกาหลี เราเองก็ไม่เคย ไปห้ามหรือไปว่าอะไรในแมตช์ที่เกาหลีมาแข่งกับไทย เพราะว่าเราถือว่าเป็นความบริสุทธิ์ใจนะฮะที่ไปชอบทีมชาติเกาหลี เราก็ให้กำลังใจทีมชาติเกาหลีด้วย ซึ่งเกาหลีเองเขาก็ไม่นึกไม่คิดครับว่าทีมชาติไทยจะมีสปิริตขนาดนี้ว่ามาแข่งในไทยเนี่ย คนไทยบางคนก็ยังเชียร์ทีมชาติเกาหลีอยู่เลย คนไทยก็ยังไม่ว่าอะไร นะถือว่าคนไทยเนี่ยน่ารักมาก แล้วเวลาร้องเพลงชาติเกาหลีก่อนจะแข่งเนี่ย คนไทยทั้งสนามก็ยืนเคารพธงชาติเกาหลีนะครับ เหมือนธงชาติของประเทศตัวเอง นี่เองครับทำให้เกาหลีเขารู้สึกซาบซึ้ง นะครับ ในสปิริตของคนไทย นี่ครับการกีฬามันเริ่มปรากฏแล้วผมบอกแล้วไงครับว่า ถึงแม้ว่าคนไทยเราเนี่ยบางส่วนจะมีความคิดที่แตกต่างกันขนาดไหนก็ตามแต่นะ แต่ผมเชื่อว่าลึกๆคนไทยเนี่ยเป็นคนที่ มีจิตใจที่ดีนะครับ ผมเชื่อมั่น ว่าสักวันหนึ่งเนี่ย สิ่งที่บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับเส้นทางของฟุตบอลไทยที่จะก้าวหน้าไปสู่ระดับเอเชียหรือระดับโลกเนี่ย ผมคิดว่าเพื่อนๆเราจะเข้าใจในเร็ววันครับ พอเข้าใจแล้วเนี่ยเราจะกลายเป็นหนึ่ง มีเอกภาพและจะทรงพลังอย่างยิ่งในการก้าวเดินต่อไป แต่ก่อนอื่นครับเย็นนี้ เรามาร่วมกันเชียร์ทีมชาติไทยนะให้ทำผลงานที่ดีที่สุดกับทีมชาติสิงคโปร์ ในแมตช์ที่จะเกิดขึ้นทุ่มครึ่งนะฮะ ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ คืนนี้เนี่ยเป็นบทพิสูจน์หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพบ กับทีมชาติสิงคโปร์ในรอบ 6 เดือนนะครับ ที่เราไม่ได้เจอกับทีมอาเซียนของเราเลย เราต้องทดสอบเราเป็นบทพิสูจน์ทดสอบนะฮะแนวรุกของเราด้วย เมื่อทีมชาติสิงคโปร์ประกาศบุกเราเนี่ย เราจะได้เห็นนะครับว่าระหว่างที่เราพยายามจะบดขยี้เอาประตูสิงคโปร์เนี่ยหลังเราจะหลุดหรือไม่เราก็จะเห็นด้วยเย็นนี้ แล้วเราจะเห็นแผนการเล่นนะของอิชิว่าจะจัดตัวลงอย่างไร แล้วเหนือสิ่งอื่นใดครับ คู่แรกนี่มันมากครับ6 โมงเย็นพลาดไม่ได้เลย ระหว่างทีมชาติเกาหลีกับทีมชาติจีนเนี่ย ผมคิดว่าสนุกแน่ครับ ซนฮึงมินประกาศด้วยตัวเขาเองเลยครับ เมื่อวันก่อนว่าจะเอาชนะไม่มีการผ่อนและจะสร้างผลงานด้วยเงื่อนไขหลายอย่าง หลายท่านคงทราบไปแล้วครับว่าทำไมเกาหลี จะต้องเอาชนะทีมชาติจีนในแมตช์นี้ให้ได้ ถึงแม้ว่าเกาหลีจะผ่านเข้ารอบไปแล้วนะครับ คิดว่าเพื่อนทราบทุกคนแล้วนะครับ ว่าเงื่อนไขมันหลายเรื่องเหลือเกิน ที่เกาหลีจำเป็นจะต้องเอาชนะทีมชาติจีนให้ได้ในบ้านเขา นะครับ แม้เขาจะเข้ารอบไปแล้วก็ตาม แต่การเสมอหรือแพ้จีนเนี่ย มันจะก่อให้เกิดความลำบากเขาอย่างมากเลยในรอบต่อไป และมันจะเสียศรัทธาแฟนบอลเขาด้วย ดังนั้นจำเป็นแล้วนะครับ6 โมงเย็นเนี่ยทีมชาติเกาหลีจะต้องบดเอาชนะทีมชาติจีนให้ได้ ซึ่งมันจะส่งผลดีกับทีมชาติไทยเรา นะครับ ในอีกคู่หนึ่งซึ่งเราไปฝากความหวังไว้กับเขาครึ่งหนึ่งอ่ะ เนี่ยก็ยังลุ้นฮะพูดง่ายๆว่าตอนนี้ผมเชื่อนะแฟนบอลไทยทุกคนเนี่ย จิตใจรุ่มๆดอนหมดแล้วครับ ไม่สบายใจหายใจไม่เต็มอ่ะ เพราะว่าชะตากรรมเรามันไม่ได้อยู่ในมือเราคนเดียวฮะมันอยู่กับเพื่อนเราก็คือเกาหลีด้วย ว่าจะสามารถมีผลการชนะหรือแพ้อย่างไรกับทีมชาติจีนในคู่แรกนี่แหละ ก็เตรียมรับชมครับ6 โมงเย็นนะฮะผมจะแปะลิงก์ไว้ให้สำหรับการชมคู่แรก สำหรับไทยเราจะแข่งกันประมาณทุ่มครึ่งนะครับ เรามาร่วมกันเชียร์วันนี้นะครับ ดูเกมบุกให้สนุก เดี๋ยวหลังเกมเรามาคุยกันอีกครั้งหนึ่งครับ